ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องได้เอารุ่นตัว GLS-100 นะครับ มาให้ชมนะครับ ไฟนะครับ เป็น LED 2 ดวงนะครับ สมมุติเราจะเปิด Auto Light นะครับ เรากดไฟค้างไว้ครับ 3 วินาทีจะขึ้นคำว่า LT นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Auto Light นะครับ โดยการพลิกข้อมือนะครับ ไฟจะติดเองนะครับ เวลาใช้ก็ เวลาเราลงน้ำนะครับ ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับพลิกข้อมือก็จะเห็นเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มนะครับ ถ้ากดปุ่มน้ำก็จะเข้า วิธีตัดออกก็ กดค้างไว้ครับ 3 วินาทีนะครับ ก็จะไม่มีนะครับตัว Auto Light ตัวนี้ตัดออกแล้ว แต่รุ่นนี้จะมีตัวไฟแฟลชครับ เป็นระบบปลุกนะครับ ที่เป็นไฟเตือนครับ เปิดกับปิดครับ อันนี้คือเปิดครับ จะขึ้นคำว่าแฟลชครับ ตัวนี้ปิดแล้วนะครับ ไฟแฟลชจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูครับ อันนี้การตั้งเวลานะครับ ปกติเลยก็เหมือนกับตัวทั่วไปนะครับ จะมีบอก zone time บอกอะไรด้วยนะครับ ตั้งก็เหมือนเดิมครับเผื่อเพื่อนๆท่านใหม่เข้ามานะครับ ก็กดตั้งครับ ถอยหลังและเดินหน้าได้นะครับ โอเค ตั้งเสร็จก็จะกดด้านนี้นะครับ ส่วนหมวดนะครับก็จะมี จับเวลานะครับ ต่อเนื่องได้2ครั้งนะครับ แล้วก็จับถอยหลังได้ ตั้งปลุกได้นะครับ แต่ตัวนี้สามารถระบุเดือนและวันได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นดูเวลาเมืองทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งดูนะครับ เวลาปลุก ผมตั้ง ตี 1:40 ครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะทันไหม แล้วเดี๋ยวผมเปิด flash on ครับ อันนี้ระบุวันที่นะครับ ถ้าเราไม่ระบุมันก็จะตั้งทุกวันนะครับ เปิด flash on ครับ เดี๋ยวดูครับ flash on เอาไว้เป็นเวลาถึงเวลาปลุกนะครับนี่ครับ มีทั้งเสียงมีทั้งไฟนะครับ เห็นไหมครับ ปกติแล้วก็จะประมาณ 10 วินะครับ อันนี้จะมากกว่า เดี๋ยวดูครับว่า ไฟจะดับ ประมาณกี่วินาทีนะครับ 20 วิครับ ก็จะดับไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวไฟแฟลชนะครับ ก็จะมีบอกไว้ว่า flash on off นะครับ รุ่นนี้ โอเค ถ้าเราปิดเราก็กดครับ ก็จะเป็น ปลุกอย่างเดียวครับ จะไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวดูครับ ปลุกอย่างเดียวไหมครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ โอเค เรามาดูครับ ข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเราไม่เปิดไฟแฟลชนะครับ แฟลช on แฟลช off ตัวนี้จะปลุกอย่างเดียวโดยไม่มีไฟครับ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นวินาทีนะครับในด้านบน เขาก็ดีไซน์ออกมานะครับ เดินตามเป็นวินาที ก็ 20 วินะครับ โอเค ก็รุ่นนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ ก็คือตัวเปิดไฟแฟลช นะครับ แต่เราไม่เอาปลุกเราตัดออกครับ เห็นไหมครับ ตั้งปลุกนะครับ ส่วนตัวที่ผมบอกตั้งวันที่นะครับ เราเข้าไปครับเราเปลี่ยนหมวดนะครับ นี่ครับ ระบุเดือนได้นะครับ รุ่นนี้ ระบุวันที่ได้ว่าเราจะตั้งวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเค แต่ถ้าเราระบุไว้ตัวนี้ก็จะตั้งตามปลุกระบุไว้นะครับ วันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่ถ้าเราตั้งเป็น ขีดก็จะปลุกทุกวันนะครับ ก็คือเหมือนเราไม่ได้ตั้งให้มันปลุกทุกวัน นะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ